ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา ปาราชิก เป็นประสบการณ์ของใครครับเรื่องนี้น้องไทม์
เออเรื่องนี้ต้องต้องต้องบอกพี่เป้กับท่านท่านผู้ฟังก่อนนะครับว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของรุ่นน้องคนหนึ่งที่ว่าสมัยตั้งแต่สมัยเรียนมปลายครับ
อ่า
แต่ทีนี้กลายเป็นว่าพอพอน้องเขาได้ได้ยิน ได้รู้ว่าผมเนี่ยเคยไปไปไปเล่า
อืม
เรื่องผีอะไรพวกเนี้ย
ครับ
น้องเขาก็เลยฝากฝาก story ในในส่วนนี้มาซึ่งมันเป็น โอกาสดีไปดีที่ว่าเออผมได้เนี่ยติดต่อกับพี่เป้แล้วก็
อืม
เลยเอาเรื่องราวเรื่องเนี้ย มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังแล้วก็ให้พี่เป้ได้รับฟังตรงนี้ครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ก็เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับที่ว่าเขาได้ตัดสินใจบวชในช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวเนี่ยเขาวางแผนที่จะแต่งงานในช่วงปลายปีนี้ครับ
ครับ
ก็เลยอยากจะบวชเพื่อที่จะทดแทนบุญคุณให้คุณพ่อคุณแม่ก่อน โดยในการเล่าครั้งนี้นะครับผมผมขออนุญาตแทนตัวเองเป็นรุ่นน้องคนนี้เลยแล้วกันนะครับพี่เป้
ได้ครับ
ก็เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับตอนนั้นก็คือผมเนี่ยกับแฟนก็คบหาดูใจกันมาได้ประมาณห้าปีแล้ว
อืม
ซึ่งเราก็มีการพูดคุยนะครับถึงเรื่องการแต่งงาน เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีหน้าที่การงานมีอะไรหลายๆอย่างพร้อมแล้วครับ
ครับ
ที่จะในการสร้างครอบครัวอะไรแบบนี้ครับเราก็เลยตกลงกัน
อืม
ก็เลยมีการนัดให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยครับมาพูดคุยกันในส่วนของเรื่องค่าสินสอดการจัดงานต่างๆครับ
ครับ
ก็ตกลงอะไรกันเรียบร้อยก็ราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีครับ ผมกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เลยเดินทางกลับบ้าน
อืม
แต่ระหว่างทางที่เดินทางกลับนะครับผมก็สังเกตเห็นสีหน้าคุณแม่เนี่ยเขาเหมือนมีอะไรบางอย่างไม่สบายใจ
อืม
ผมก็เลยถามคุณแม่ไปครับว่าเออแม่แม่มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าครับเรื่องเรื่องการแต่งงานเนี่ย คุณแม่เขาก็หันมายิ้มให้ผมนะครับเออแม่ไม่ได้เป็นอะไรเออแต่ลูกยังไม่ได้บวชเลยนะลูกลูกได้วางแผนเรื่องนี้บ้างไหม
อืม ครับ
ตอนนั้นผมก็เข้าใจทันทีเลยครับว่าสีหน้าของคุณแม่ที่ดูเป็นกังวลเนี่ยก็คือเรื่องการบวชของผม
ครับ
เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็เป็นลูกชายคนเดียวของบ้าน
อืม
ตอนนั้นผมก็เลยตัดสินใจไม่นานครับก็เลยตอบคุณแม่ไปว่าอ่าผมวางแผนไว้แล้วครับก็เนี่ยช่วงต้นปีนี่แหละ แต่ว่าผมอาจจะบวชแค่ประมาณสิบห้าวันนะไม่ได้บวชบวชเข้าพรรษา
อืมครับ
พอผมพูดจบครับคุณแม่เขาก็เริ่มยิ้มออกมาแล้วแววตาอะไรแกก็เปลี่ยนไปทันทีเลยด้วยความที่ว่าดีใจครับที่ว่าได้ข่าวว่าลูกชายจะบวช
อืม
พอเราเดินทางกลับมาถึงบ้านครับ <coughs> คราวนี้ก็คุณแม่เขาก็ตื่นเต้นใหญ่เลย เตรียมตัวไปหาเรื่องบวชนู่นนี่นั่นติดต่อคนนั้นคนนี้ จนเวลาผ่านไปไม่กี่วันนะครับคุณแม่ก็เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเลยไม่ว่าจะเป็นเลิกการบวชวัดที่จะบวชรวมไปถึงการจัดงานต่างๆครับ
ครับ อืม
ก็ได้เริ่มมาเป็นต้นเดือนพฤษภาคม
ครับ
ส่วนวัดเนี่ยคุณแม่ก็เลือกวัดที่ว่าเป็นวัดต่างอำเภอซึ่งมันเป็นวัดเดียวกับที่คุณตาเขาเคยบวช
อา
ผมก็ไม่ติดอะไรนะครับเอาเอาทุกอย่างตามที่คุณแม่เขาเลือกเลยเพราะว่าเออให้แม่เขาได้สบายใจด้วย
ครับ
จนพอใกล้ถึงวันบวชนะครับผมเองก็ต้องไปนอนที่วัดเพื่อที่จะว่าต้องไปอ่านหนังสืออ่านตำราท่องคาถาเตรียมเตรียมบทสวดนะครับ
อืม
รวมไปถึงศึกษาความเป็นอยู่ของคนที่นั่นของวัดว่าเออเขาปฏิบัติกันยังไงบ้างที่วัดวัดนี้
ครับ
แล้วด้วยความที่ว่าวัดมันเป็นวัดต่างอำเภอครับซึ่งเป็นวัดเล็กๆไม่ไม่ใหญ่มากบรรยากาศรอบข้างส่วนมากก็จะเป็นป่าครับโดยมีสิ่งปลูกสร้างคือจะเป็นโบสถ์จะมีกุฏิแยกเป็นหลังหลังเล็กๆครับสี่หลังเรียงกันเลย
อืม ครับ
ตรงข้ามกุฏิก็จะเป็นหอระฆังถัดไปหน่อยข้างๆกุฏิก็จะเป็นศาลาโรงฉันครับ
อา
แล้วก็จะเป็นเมรุเผาศพ
ครับ
วันนั้นพอไปถึงวัดครับผมก็เดินสำรวจบรรยากาศอยู่พักหนึ่งครับดูว่าเอออะไรอยู่ตรงไหนบ้างห้องน้ำห้องท่าอะไรอยู่ตรงไหน
อืม
จนหลวงตาที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับท่านก็เดินทางกลับมาจากกิจนิมนต์พอดีคุณแม่ก็เลยเข้าไปคุยติดต่อพร้อมทั้งฝากผมไว้กับหลวงตาครับพอคุณแม่เขาติดต่ออะไรเสร็จคุณแม่ก็เดินทางกลับส่วนผมก็เอาข้าวเอาของเนี่ยไปเก็บไว้ในกุฏิ
อา ครับ
แล้วก็มานั่งอ่านหนังสือเตรียมบวชนะครับอยู่ข้างๆกุฏิ
อืม
ซึ่งซึ่งกุฏิผมนะครับมันจะเป็นกุฏิสุดท้ายเป็นกุฏิที่สี่
เออๆ ครับ
ก็จะมีโซนข้างๆไว้นั่งอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ครับระหว่างที่นั่งอ่านอยู่ครับก็มีพระรูปหนึ่งจะเดินมาหาผมอายุก็ยังไม่ได้แก่มากนะครับรุ่นราวก็ประมาณคุณลุงกับผมอะผมก็เลยเออแกก็เลยทักผมขึ้นมาเออโยมจะมาบวชที่นี่เหรอ
อืม ครับ อืม
ผมก็หันไปครับแล้วก็พนมมือไหว้ยกมือไหว้แกพร้อมกับตอบไปว่าอ่าใช่ครับพอดีคุณตาเคยมาบวชที่นี่คุณแม่ก็เลยเลือกวัดนี้ครับ
ครับ อืม
ท่านก็ทำหน้านิ่งๆนะครับเออแล้วเป็นเด็กสมัยใหม่แบบนี้เนี่ยกลัวผีไหมล่ะมาอยู่วัด
โอ้โฮ เออ ครับ
ผมก็ได้แต่หัวเราะเขินๆนะครับเออก็ก็ก็กลัวครับลุงลุง
เออ
คราวนี้แกก็ยิ้มออกมานะครับเออจะเป็นพระเป็นเจ้าอยู่แล้วยังกลัวผีอยู่อีก
อืม
เอาเอาตั้งใจอ่านหนังสือแล้วกันพูดจบแกก็เดินไปทำกิจของแกต่อที่โรงฉันนะครับ
ครับ
ส่วนผมก็นั่งอ่านหนังสือต่ออยู่ตรงนั้นจนเริ่มตกเย็นนะครับผมก็เห็นพระสามรูป
อืม
เข้ามาช่วยกันกวาดตรงลานวัดรอบๆโบสถ์นะครับ
ครับ
ผมเองก็เลยลุกขึ้นเพื่อที่จะไปช่วยผู้ท่านกวาด ตอนนั้นก็พยายามทำทุกอย่างที่เหมือนพระรูปอื่นเขาทำกันนะครับเวลาบวชจะได้ไม่ต้องปรับตัวมาก
อืม
โดยพระสามรูปนี้นะก็อายุเยอะกันหมดแหละผมเองก็ไม่ได้เข้าไปคุยอะไรกับพวกท่านมากนะครับ
ครับ
จนกวาดลานวัดอะไรตรงนั้นเสร็จพระทั้งสามรูปก็เตรียมตัวเข้าโบสถ์ แล้วท่านเจ้าอาวาสก็เดินตามเข้าไปอีกรูปหนึ่ง
อืม
ส่วนผมเองก็กลับไปนั่งอ่านหนังสือที่เดิมนะครับที่ข้างกุฏินั่งอ่านได้ไม่นานหลวงลุงที่ผมเจอเมื่อช่วงกลางวันนะครับแกก็เดินเข้ามาหาผมที่ข้างกุฏิ
เออ ครับ
โยมเดี๋ยวไปช่วยอาตมาหาของหน่อยสิ
อืม
อาตมาทำของหล่นไว้ตรงทางนู้นน่ะ
ครับ
พูดจบแกก็ชี้ไปทางศาลาโรงฉันนะครับผมก็โอเคไม่ได้คิดอะไรมากก็เลยเดินตามแกไป
อา
พอเดินไปถึงที่ศาลาโรงฉันผมก็เลยถามแกครับว่าเออหลวงลุงทำอะไรหายครับผมจะได้ช่วยหาถูก
อืม
แกก็หยุดแล้วก็ชี้ไปทางเมรุ
ครับ
นู่นอาตมาลืมไว้ตรงนู่น
เออ
ผมก็คิดในใจครับเออไปลืมอะไรไว้ที่เมนวะ
<chuckles> ครับเออ
เออแต่ก็อ่ะก็ก็เดินตามแกไปครับจนพอถึงเมนแกก็เดินก้มหน้าก้มตาหาของใหญ่เลยผมเองก็พยายามถามไปหลายครั้งนะครับว่าเออว่าว่าหลวงหลวงลุงแกต้องการจะหาอะไรแกก็ไม่ตอบผมนะครับผมก็เลยทำได้แค่เดินวนไปวนมารอบเมนอยู่แบบนั้นนะครับทำท่าเป็นหาของช่วยแกทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าว่าต้องหาอะไร
ครับ อืม
จนเวลาผ่านไปพักใหญ่ครับพี่เป้เออผมเองก็เริ่มเบื่อละเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองต้องหาอะไร
เออ
ก็เลยนั่งพักตรงบันไดเมนนะครับบันไดทางขึ้นเมน
ครับ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น
ตรงเมรุอะนะ
ตอนนั้นก็นั่งเล่นได้อยู่พักหนึ่ง
เออ
จนได้ยินเสียงหลวงตาเจ้าอาวาสนะครับแกเดินมาแล้วแกถามผมว่าโยมมานั่งทำอะไรตรงนี้ล่ะ
อา
ผมก็เลยบอกแกว่าอ๋อพอดีผมมาช่วยหลวงลุงเขาหาของนะครับเจ้าอาวาสแกก็ได้ยินแบบนั้นแกก็ไม่พูดอะไรครับ
อืม
เออแล้วก็สั่งผมว่าเออกลับกุฏิได้แล้วอีกสองสามวันก็ถึงวันบวชแล้วไปจำบทสวดอะไรไป
ครับ
ตอนนั้นผมก็เออทำได้แค่เดินตามหลวงตาที่เป็นเจ้าอาวาสเลยครับแล้วก็กลับไปที่กุฏิ
อืม
จนเข้าช่วงกลางคืนผมเองก็จะไปอาบน้ำเพื่อที่จะเตรียมตัวพักผ่อนเพื่อที่อ่านหนังสือสวดมนต์ต่อครับ
ครับ
และด้วยความที่ว่าบรรยากาศตามต่างอำเภอครับแค่ช่วงทุ่มหนึ่งเนี่ยมันก็คือมืดมากแล้ว
อืม
ผมก็เลยต้องรีบจัดการธุระตัวเองให้เสร็จพอผมอาบน้ำอะไรเสร็จตอนที่เดินกลับมาที่ที่กุฏิครับ
อืม
ก็ต้องผ่านกุฏิทั้งสามหลังก่อน
ครับ
ซึ่งพระท่านอื่นนะครับเขาก็เข้ากุฏิจำวัดกันเรียบร้อยแล้วจนผมมาถึงห้องตัวเองครับผมก็เห็นหลวงลุงท่านเดิมแกนั่งอยู่ข้างกุฏิตรงที่ผมอ่านหนังสือ
เออ
ผมก็เลยถามเรื่องเมื่อตอนเย็นไหมครับเออหลวงลุงครับแล้วหลวงลุงหาของเจอหรือยังครับเนี่ย
เออ
แกก็นิ่งเงียบไปไม่ยอมตอบอะไรผมอีก
ๆ ครับ
ผมก็เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรแกเผื่อเป็นของสำคัญอะไรแกแกไม่อยากบอกก็ก็แล้วแต่แกแล้วกันผมก็เลยเปิดประตูเพื่อที่จะเข้าไปในกุฏิครับแต่จังหวะที่ผมกำลังเปิดประตูก็มีเสียงเรียกมาจากข้างหลังผม
อืม
โยม ผมด้วยความตกใจครับพี่เป้ก็เลยรีบหันไป
ครับ ครับ
ภาพที่เห็นคือหลวงลุงแกยืนอยู่ข้างหลังผมแบบหน้าห่างกันแค่คืบเดียวครับ
โอ้ ใกล้มากอะ เออ
ใช่ครับมายืนซ้อนหลังผมเลยผมด้วยความตกใจครับก็รีบถอยหลังเข้าไปในกุฏิแกก็พูดขึ้นมาว่าเอออาตมาเวียนหัวจังอาตมาขอพักที่กุฏิสักแป๊บสิ
ครับ
ตอนนั้นก็ด้วยความตกใจครับด้วยทำอะไรไม่ถูกด้วยก็ได้แต่ตบปากรับคำแกไปบอกเออก็เออได้ได้ครับหลวงลุงหลวงลุงเข้ามาพักก่อนแล้วกันพอหลวงลุงแกเข้ามาพักอะครับผมเลยก็ไปนั่งหน้ากุฏิเปิดไฟไปนั่งหน้ากุฏิเพื่อที่จะว่าอ่านหนังสือท่องบทสวดอะไรต่อ
ครับ
จนตอนนั้นเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยครับประมาณสามทุ่มแล้วผมเองก็เริ่มง่วงก็เลยเดินไปห้องน้ำเพื่อที่จะจัดการธุระอะไรส่วนตัวให้เสร็จเพราะว่าไม่อยากตื่นมาเข้ากลางดึกด้วยบรรยากาศมันมืดนะครับ
อืม
พอเข้าห้องน้ำอะไรเสร็จผมก็กลับไปที่กุฏิแต่พอผมเดินกลับไปครับเห็นประตูกุฏิมันเปิดทิ้งไว้อยู่
อา
พอผมเข้าไปก็คือหลวงลุงรูปนั้นนะแกไม่อยู่ที่ห้องแล้วไม่อยู่ที่กุฏิแล้ว
อ๋อ ครับ
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรครับคิดว่าเออแกคงหายเวียนหัวแล้วก็กลับไปจำวัดที่กุฏิตัวเองแล้วแหละ
อา
ผมเองก็เลยจัดที่นอนนะครับแล้วก็เข้านอนตามปกติแต่คืนนั้นผมก็ฝันแปลกๆครับพี่เป้
ครับ
ผมฝันว่าตัวเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมบวชเป็นพระเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็นั่งอยู่ในกุฏิสักพักตัวผมเองเนี่ยก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เอาเชือกไปผูกกับ
เฮ้ย
พัดลมเพดานนะครับ
เฮ้ย เออ
แล้วตัวผมเองก็ผูกคอตัวเอง
โอ๊ย
ในฝันตอนนั้นคือผมทรมานมากครับจนผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้แต่คิดทบทวนเรื่องฝันอยู่แบบนั้นนะครับ
เออ ครับ
แล้วก็หลับไปอีกรอบหนึ่งพอตื่นมาในเช้าวันที่สองครับผมเองก็ทำกิจวัตรตามปกติครับแล้วก็เลือกที่จะโทรไปเล่าให้คุณแม่ฟังเรื่องฝันเมื่อคืน
อืม
แม่เองก็พยายามพูดปลอบใจนะครับเอออย่าคิดมากเลยคงเพราะนอนต่างที่แหละแล้วก็น่าจะคิดมากไปเอง
อืม ครับ
พอคุยกับแม่จบครับก็ก็เลยรู้สึกสบายใจขึ้นมานิดนึงจนช่วงกลางวันแม่เองก็มาหาผมที่วัดมาคุยกันเรื่องเออการจัดงานบวชแล้วแม่ก็ย้ำกับผมครับว่าเออว่าคืนเนี้ยห้ามออกไปไหนเพ่นพ่านนะเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าอ่ะจะเข้าพิธีอุปสมบทแล้ว
อืม ครับ
แม่ถือว่าเออคนที่จะบวชอะไรแบบนี้เนื้อมันหอมอันตรายผมก็ได้แต่ตบปากรับคำคุณแม่ครับจนพอช่วงบ่ายคุณแม่เองก็เดินทางกลับไปที่บ้านเพื่อที่จะจัดเตรียมเรื่องงานต่อส่วนผมเองก็อยู่ที่วัดนั่งอ่านหนังสือสวดมนต์ทำนู่นทำนี่นั่นต่อเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเตรียมเข้าพิธีแล้ว
ครับ
เหตุการณ์ทุกอย่างมันก็ดำเนินไปตามปกตินะครับจนช่วงเย็นหลวงตาทั้งสามรูปท่านก็มากวาดลานวัดกันตามปกติเหมือนเมื่อวานผมเองก็ไปช่วยครับไปกวาดวัดไปกวาดเศษใบไม้แห้งแต่วันเนี้ยมีหลวงตาท่านหนึ่งแกถามผมว่าโยมเป็นไงบ้างล่ะมาอยู่ที่นี่
อืม
ผมก็ได้แต่ยิ้มนะครับอ๋อก็ก็ดีครับหลวงตาบรรยากาศก็ร่มรื่นดีครับ แล้วหลวงตาแกก็ ถามต่อด้วยคำถามแปลกๆครับ เออแล้วเจออะไรบ้างไหมล่ะ
โอ๊ย เออ ครับ
ตอนนั้นผมผมก็งงครับด้วยด้วยคำถามที่แกถามมา
เออ
เออแต่ก็ไม่ได้ทันได้ตอบอะไรหรือว่าถามอะไรแกต่อหลวงตาเจ้าอาวาสเนี่ยท่านก็เดินมาตีระฆังเพื่อที่จะให้พระทุกรูปเนี่ยเข้าไปทำวัดเย็นในโบสถ์พอดี
ครับ
พระทุกรูปก็โอเคเก็บไม้กวาดนู่นนี่นั่นแล้วก็เดินเข้าโบสถ์กันไปก็จะเหลือแค่ผมคนเดียวที่ลานวัดตรงนั้น ผมก็เก็บของพยายามเคลียร์ของอะไรช่วยช่วยพระท่านนะครับ
อืม
ระหว่างที่ผมกำลังเก็บของอะไรอยู่ โยม
อืม
ไปช่วยอาตมาหาของหน่อยสิ
โอ๊ย มาอีกแล้ว
เป็นเสียงหลวงลุงท่านเดินนะครับ
เออ
พอผมหันไปตามเสียงก็คือเห็นหลวงลุงอ่ะแกยืนกวักมือเรียกผมอยู่หน้ากุฏิ
ๆ ครับ
ผมก็โอเคก็ก็เดินเข้าไปหาแกครับแต่วันเนี้ยผมอะเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มสงสัยว่าว่าแกต้องการหาอะไรกันแน่ ก็เลยถามแกไปครับว่าเออลุงลุงจะหาอะไรครับเออบอกผมได้ไหมเออผมจะได้หาถูกผมจะได้ช่วยหา
อืม ใช่
แต่แกก็ไม่ตอบอะไรครับแล้วก็เดินนำผมไปที่ที่เมนจุดเดิมเลย
ครับ
เหตุการณ์มันก็เหมือนวนลูปไปครับทีนี้ พอไปถึงแกเองก็เดินก้มหน้าก้มตาหาของอะไร ผมก็ทำได้แค่เดินก้มๆเงยๆอยู่แบบนั้นครับเพราะว่าไม่รู้ว่าต้องหาอะไร
อืม
จนแกเรียกผมได้ยินเสียงแกเรียกผมครับโยม ขึ้นมาบนนี้หน่อยสิ
เฮ้ย
อาตมาคิดว่ามันอยู่ในนี้นะ
เออ ๆ
พอผมหันไปตามเสียงครับภาพที่ผมเห็นคือ หลวงลุงแกยืนอยู่หน้าหน้าเตาอะครับ
แล้วเตาเผา
หน้าเตาเมนอะ
เออ
แล้วแกก็ชี้เข้าไปในเตา
เฮ้ย
ตอนนั้นคือผมอะเริ่มรู้สึกไม่โอเคแล้ว
เออ
เพราะว่าการที่แกบอกแบบนั้นนะคือเหมือนเป็นการที่ว่าแกสื่อในในว่าเออจะใช้ให้ผมเนี่ย
เข้าไปข้างใน
เข้าไปหยิบของในเตาเมน
โอ้โฮ เออ
แล้วผมก็ทำได้แค่ค่อยๆเดินขึ้นบันไดไปครับจนถึงหน้าเตาเมนตรงนั้นนะก็พยายามดู สิ่งที่แกตามหาครับว่ามันคืออะไรกันแน่
อา
แต่ด้วยบรรยากาศตอนนั้นนะครับบวกกับว่าเออในเตาอ่ะมันค่อนข้างมืด
ครับ
ผมก็เลยหันไปถามลุงแกครับว่าเออ ลุงลุงครับเออมีไฟฉายไหมครับมีอยู่ที่กุฏิมีอะไรไหม พอดีผมจะเอามาส่องหาของให้ของให้หลวงลุงครับพอดีผมมองไม่เห็น
อืม ๆ
แกก็เลยชี้นิ้วไปที่หลังกุฏิเจ้าอาวาสนะครับ โอ้ยโน่น อาตมาอยู่หลังกุฏิเจ้าอาวาสโน่น
อา
ผมก็เลยอ่ะโอเคครับลุงเดี๋ยวผมไป ไปเอาให้ที่กุฏิแล้วกันครับลุงลุงจะได้ไม่ต้องเดิน
ครับ
ผมก็อาสาเดินกลับไปที่กุฏิของหลวงลุงนะครับ
อืม
เพื่อที่ว่าจะไปเอาไฟฉาย ผมก็เดินไปเรื่อยๆจนถึงกุฏิของท่านเจ้าอาวาส ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยแกออกจากโบสถ์แล้วก็กลับมาที่กุฏิพอดี
ครับ
เออโยมมาทำอะไรแถวนี้ล่ะ ผมก็ตอบแกไปครับอ๋อพอดีผมจะมาไฟฉายที่กุฏิหลวงลุงนะครับ
อา
เห็นแกบอกว่ากุฏิแกอยู่หลังกุฏิเจ้าอาวาส
ครับ
ท่านเจ้าอาวาสพอแกได้ยินแบบนั้นนะครับท่านก็ไม่พูดอะไร แล้วก็บอกให้ผมเนี่ยกลับกุฏิไปเพื่ออ่านหนังสือเตรียมบทสวดสำหรับพรุ่งนี้
อืม
ผมก็เลยอ่ะโอเคกลับไปที่ตัวกุฏิตัวเองครับตามคำบอกของท่านเจ้าอาวาส
ครับ
และคืนนั้นหลังจากอาบน้ำทำธุระส่วนตัวอะไรเสร็จผมก็เข้ากุฏิ เพื่อที่จะเตรียมพักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมีงานตั้งแต่เช้า
ครับ
นอนหลับไปได้ไม่นานครับพี่เป้ผมก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา
เออ
เพราะว่ามันมีเสียงเหมือนคนมาเคาะประตูอะครับ
ครับ
แต่ตอนนั้นผมก็ ตื่นขึ้นมาแล้วได้ยินเสียงแต่ก็ไม่ได้ตอบตอบขานอะไรไป
อืม
จนเสียงมันดังขึ้นมาอีกรอบนะครับ คราวนี้พอผมพยายามฟังดีๆเนี่ย เสียงมันไม่ได้ดังมาจากประตูครับพี่เป้
เออ ๆ
เสียงมันดังมาจากกระเบื้องหลังคาครับ
โอ้โฮ มาจากข้างบน
แล้วด้วยความที่ว่ากุฏิมันเป็นกุฏิเก่าๆอะพี่
เออ
ด้านบนมันก็จะเป็นคานพาดไว้แล้วก็มีพัดลมเพดานห้อยอยู่ ก็คือถ้ามองขึ้นไปก็จะเห็นตัวหลังคาหลังคากระเบื้อง
อา ๆ ครับ
แล้วก็จะเป็นพัดลมที่ติดอยู่กับคานไม้ครับ
อืม
ซึ่งพอรู้แล้วว่าเสียงมันมาจากด้านบนนะครับ
ครับ
ผมก็เลยค่อยๆเงยหน้าขึ้นไปมองครับพี่เป้
เออ
ภาพที่เห็นคือ
โอ้ย
หลวงลุงแกนั่งยองๆอยู่บนคานนั้นนะครับ
โอ้โฮ
จีวรนี่เลอะดำปีเลยแล้วแกก็ค่อยๆยิ้มค่อยๆยิ้มให้ผม
เออ โอ้โฮ ขนลุกว่ะเออ
ที่แย่กว่านั้นคือตรงเบ้าตาแกครับมันมันมันโบเลยไม่มีลูกตาอยู่ข้างในครับ
อืม โอ้ย
ตอนนั้นผมยอมรับตรงๆเลยว่าผมผมสติแตกมาก
ครับ
รีบวิ่งออกจากกุฏิแล้วก็ไปที่กุฏิเจ้าอาวาสเลย
อา
พอเจอเจ้าอาวาสนะครับท่านก็นั่งอยู่ที่หน้ากุฏิอยู่แล้ว แกก็ไม่ถามอะไรผมสักคำแกก็สั่งให้ผมอะครับเข้าไปกุฏิของท่าน
เออ
แล้วก็รีบเข้านอนพักผ่อนไม่ต้องพูดอะไร
อืม
คืนนั้นผมก็ได้แต่นอนคุมโปงตัวสั่นอยู่แบบนั้นนะครับแล้วก็เผลอหลับไปเลย
ครับ
พอตื่นขึ้นมาเช้าวันอุปสมบทครับผมเองก็ยังฝังใจกับกับกับเหตุการณ์เมื่อคืน
ครับ อืม
ก็พยายามจะถามหลวงตาเจ้าอาวาสนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นสิ่งที่ผมเจอคืออะไรแบบเนี้ย
ครับ
แต่ท่านก็ไม่ยอมตอบไม่ยอมพูดอะไรบอกแค่ว่าเออให้มีสมาธิ กับงานอุปสมบทก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน
ครับ
จนพิธีอะไรมันก็ดำเนินไปตามปกติครับผมเข้าพิธีอุปสมบทอะไรเรียบร้อยตอนนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นพระสงฆ์เต็มตัวแล้ว หลังจากเสร็จพิธีทุกอย่างก็ถึงเวลาฉันเพล ตอนนั้นเนี่ยผมผมคิดในใจไว้แล้วเออยังไงหลังฉันเพลผมก็ต้องถามเจ้าอาวาสเรื่องนี้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม ครับ
สิ่งที่ผมเจอมันคืออะไร แล้วหลวงลุงทำไมถึงมาหลอกมาหลอนผม
อืม
พอฉันเพลเสร็จนะครับสวดอะไรปัดรับปัดส่งอะไรเรียบร้อย ท่านเจ้าอาวาสก็พูดกับผมขึ้นมาทันทีเลยว่า เองตามหลวงตามานี่
อา
แล้วท่านก็เดินนำผมไปที่หลังกุฏิของท่านนะครับ
อืม
แล้วภาพที่ผมเห็นคือ เป็นเจดีย์ใส่อัฐิอะครับ
อ้อ
เต็มไปหมดเลยหลังเจ้าอาวาส หลังกุฏิท่านเจ้าอาวาสครับ
ครับ อืม
แล้วท่านเจ้าอาวาสก็เดินไปเรื่อยๆจนหยุดอยู่ที่หน้าเจดีย์ใส่อัฐิอันหนึ่ง ซึ่งเจดีย์ใส่อัฐิอันนั้นนะครับมันเป็นของ
อืม
หลวงลุงที่ผมเจอมาตลอดสองวัน
โอ้โฮ ครับ เออ
แล้วท่านเจ้าวาดก็เล่าให้ฟังครับว่าหลวงลุงท่านเนี้ย ท่านมาบวช ได้ไม่นาน ซึ่งการที่ท่านมาบวชตอนนั้นนะครับเหมือนประมาณว่า ครอบครัวเริ่มมีปัญหาแล้ว
อา
ท่านก็เลย มาบวชอยู่ที่วัด มาอาศัย พระพุทธศาสนา
อืม
แต่ด้วยความที่ว่า หลวงลุงแกเองครับ ยังละนิสัยเดิมตอนเป็นฆราวาสไม่ได้
ครับ
แกยังเสพ สารเสพติดยังมีเรื่องของสารเสพติดของมึนเมาอะครับ
โอ้โฮ ครับ
จนผ่านไปไม่ถึงพรรษาหนึ่ง แกเริ่มสติไม่ดีแล้วเนื่องจากอาการเสพยาเกินขนาดอะไรพวกนี้ครับ
อืม
แกเริ่มจิตหลอนแกเริ่ม มีอาการทางจิต
ครับ
จน แกไป ฆ่าเด็กคนหนึ่งที่มาที่วัด
ฆ่า
โดยการใช้ มีดในโรงฉันนะครับ
เออ
ปาดคอเด็ก
โอ๊ย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอ พอทุกคนเห็นเหตุการณ์นะครับ ก็มีการโทรแจ้งตำรวจอะไรกัน
ครับ
แล้วด้วยความที่ว่า ตอนนั้นคือจิตแกหลอนแกไปหมดแล้วครับ
อืม
แกก็พยายามหนีจนสุดท้ายแก เข้าไปขังตัวเองอยู่ในกุฏิ แล้วแกก็เลือกที่จะ แขวนคอตัวเองในกุฏิกุฏินั้นซึ่งมันคือกุฏิเดียวกับที่ผม
โอ๊ย ครับ
เข้าไป
โอ้โฮ
พักตลอดสองคืน
เออ ๆ
ซึ่งกลายเป็นว่าด้วยด้วยด้วยความ ถ้าทำทางศาสนาครับความผิดที่แกทำอะมันถึงขั้นเป็นอาบัติขั้นรุนแรง
โอ้ใช่ครับ
ก็คือเขาเรียกว่าปาราชิก
ครับ
คือในส่วนเนี้ยมันต้อง เขาเรียกว่าต้องจับสึกทันทีครับแต่ว่าแกเองอะยังไม่ทันถูกจับสึกด้วยซ้ำ
เออ ครับ
แกก็เลือกที่จะแขวนตัวเอง ทั้งผ้าเหลืองแบบนั้นเลย
อื้อฮือ
ซึ่งตรงเนี้ย พระในวัดนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่รูปรวมท่านเจ้าอาวาสก็จะมีท่านเจ้าอาวาสมีหลวงตาสามรูป
ครับ
แล้วก็มีกุฏิว่างอยู่กุฏิหนึ่ง ซึ่งกุฏินั้นนะครับ ใครมาบวช กี่คนกี่คนกี่คนก็คืออยู่ไม่ได้ตลอด
ครับ
เพราะว่าเจอ หลวงลุงท่านเนี้ยคอยหลอกคอยหลอนคอย
อืม
แกล้งแบบนี้ครับ
ครับ
ซึ่งพอผมได้ยินแบบนั้นนะครับพี่เป้
อา
ผมก็ยังชั่งใจอยู่ว่าเออจะเลือกที่จะ ขอไปจำวัดวัดอื่นดีไหมบวชที่นี่เสร็จแล้วเนี่ยจะไปขอจำวัดที่วัดอื่นดีไหม
เออๆ ๆ ครับ เออ
แต่ก็ด้วยความที่ว่าพอติดต่อไปครับกลายเป็นว่าวัดอื่นในละแวกนั้นนะ ไม่ไม่สามารถให้ให้ทางผมไปจำวัดได้เนื่องจากเออกุฏิอะไรมันเต็มหมดแล้ว
อืม
ก็จะมีแค่ที่นี่ว่างอยู่
โอ้
ก็กลายเป็นว่าตลอดสิบห้าวันที่ผมบวชที่นั่นนะครับ
ครับ
ผมก็ต้องทนนอนอยู่
แบบนั้น
ที่กุฏิกุฏินั้น
เออ
จนผมสึกออกมา
โอ้
แต่ก็ยังดีที่ว่าพอผม บวชเป็นพระบวชแล้วเนี่ย ในช่วงสิบห้าวันที่ผ่านมาครับ ยังดีที่ว่าผมไม่ได้เจอกับหลวงลุงท่านเลย
ครับ
ไม่ได้เจอไม่ได้ถูกหลอนไม่ได้ถูกตามอะไรเลย
อืม ครับ
ก็เรื่องราวมันก็ประมาณนี้ครับเป็นเรื่องสั้นๆของรุ่นน้องที่น้องก็ฝากถ่ายทอดมา
โอ้โฮ อืมมันไม่ประมาณนี้คุณไทม์ คือน่ากลัวมาก แล้วก็มีคำถามถามที่จะถามน้องไทม์อะนะ
อืมครับ
ลุงคนนั้นเขาบอกว่า ช่วยไปหาของให้หน่อย อยากรู้จังเลยว่า ของอะไรอะ พอจะรู้ไหม?
มันคือมีดครับ
เฮ้ย
มันคือมีดซึ่งในช่วงสิบห้าวันที่ผมบวชอยู่อะ
ครับ
ผมก็ถามท่านเจ้าอาวาสแล้วเนี่ยว่าเออว่าเนี่ยแกใช้ให้ผมไป ช่วยหาของที่ที่เมนนะ
อา ๆ
ซึ่งซึ่งตัวมีดตัวเนี้ยครับท่านเจ้าอาวาสแกแกบอกให้ฟังว่า ก็คือ ใส่ไปกับ
เตาเผา
ศพ ของหลวงลุงท่านเนี้ยแล้วก็เผาทิ้งไปพร้อมกันเลย
อ๋อ ครับ โอ๊ย
ก็คือสิ่งที่แกให้ผมช่วยหาทั้งสองวันก็คือ มีดที่แกใช้ ปาดคอเด็กครับ
ครับ โอ้โฮ เฮ้ย เฮ้ย คือถ้าไม่มี ไม่มีเจ้าอาวาสมา ท่าน อ่า ท่านน่าจะรู้ ท่านนั่น ท่านน่าจะทราบทั้งหมดอะว่า ตั้งแต่วันแรกแล้วว่า ลุงคนนี้คือใคร แต่
ใช่ครับ
แต่ แต่เขาเห็นว่าเราอะกำลังจะบวช ก็เลยไม่อยากจะให้รู้สึกกลัว ใช่ไหมให้มีสมาธิในการที่จะไปเตรียมงานเสียดีกว่า
ใช่ครับ
แต่รู้ทั้งรู้อะครับ คำถามคือว่าน้องไทม์ ถ้าตอนนั้น ถ้าตอนนั้นตอนที่ลุงเขา บอกว่า ของที่เขาหามันน่าอยู่ใน ใน ในเตาเผาเนี่ย กล้าเข้าไปไหม?
อืมถ้าเป็นผมผมไม่กล้านะครับพี่เป้
ไม่กล้าใช่ไหม <chuckles> เออ
ใช่ครับ
ใครจะกล้าเข้าไปอะ ขนาดตอนกลางวันน่ะ มันยังดูน่ากลัวเลยนะ
ใช่ครับแล้วพอเป็นช่วงโพล้เพล้แบบนั้นกลายเป็นว่าด้วยบรรยากาศรอบข้างแล้วด้วยด้วยคำว่าเมนนะครับ
โอ้โฮ
เมนยังไงมันก็คือเมนอยู่ต่อให้กลางวันหรือกลางคืนหรือตอนไหนก็ตาม
ถูก อืม มันน่ากลัว แล้วก็มา มาเฉลยตอนที่ว่า เอ่อ ตอนที่เราเข้าไปในกุฏิ แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนมีเสียงเขาเรียก เสียงลุงเรียกอะนะ ปรากฏว่าเสียงมันมาจากด้านบน
ครับ
นั่นคือตรงคาน ตรงหลังคา
ใช่ครับ
แล้วแกก็มาทำปรากฏตัวให้เห็นเลยว่า ลุงที่เราเจออยู่เนี่ย วัน สอง วัน สาม วันที่ผ่านมาเนี่ย เนี่ยแหละ คือเขาแหละ นั่นก็คือลุงที่เป็น
ใช่ครับเพราะมันมันเป็นคืนก่อนที่น้องเขาจะต้องบวชแล้วครับเพราะว่าเช้าวันถัดไปน้องเขาต้องบวชแล้ว
โอ้โฮ ถ้า ถ้าดูจากเรื่องเนี้ย น้องทามคิดว่าลุงแกมา แกมาเพราะอะไร?
อืมผมมองว่าถ้าถ้าในมุมผมนะครับผมมองว่าแกยังใช้คำว่าแกยังไปไหนไม่ได้มากกว่า
เออๆ เออ ๆ
ซึ่งด้วยความที่ว่าเหมือนที่ผมบอกตามหลักศาสนาครับมันคืออาบัติขั้นรุนแรงเลยแหละมันถึงขั้นปาราชิกเลย
อืม ใช่
และทีเนี้ยกลายเป็นว่าแกเองยังไม่ทันถูกจับสึกด้วยซ้ำแกเลือกที่จะทำแบบนั้นนะครับ
ครับ อืม
แล้วกลายเป็นว่าแกก็น่าจะวนเวียนอยู่ตรงนั้นนะครับกับเมนกับกุฏิของแก
โอ้ อืม ครับ
ซึ่งตอนเนี้ยน้องเขาก็ฝาก detail มาเพิ่มว่าก็คือในส่วนกุฏิตรงเนี้ยก็คือทุบทิ้งไปละ
ครับ
ทุบทิ้งไปแล้วก็ไปสร้างกุฏิใหม่อีกอีกด้านหนึ่งครับ
เออ ครับ ไม่ไหว <chuckles> คือใครมาก็จะโดนทุกคนน่ะ ทุก ทุกรูปเลย พระที่มาใหม่ ๆ อะนะ แล้วก็นี่แหละครับ ยาเสพติดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะ พอที่จะเสพมันเข้าไป แล้วก็ด้วยที่มีปริมาณเยอะ มันทำให้จิตหลอน มันทำให้ ตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้ แล้วก็ต้องไปทำอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ในเรื่องนี้คือเด็กคนหนึ่งที่โชคร้ายครับ นะ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยอะ นึกภาพตามอะ แค่ แค่เราเห็นคนร้าย หรือว่าเห็นคนที่เขาเสพยา มีตัวประกันเป็นเด็ก เป็นผู้หญิง เป็นคนแก่ หรือเป็นใครก็แล้วแต่ เรายังรู้สึกน่ากลัว
ครับ
เรายังรู้สึกสงสาร ถูกต้องไหม นี่เป็นพระอะ
ใช่ครับ
ใน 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 โอ้โฮ เป็นชุดที่เป็นจีวรเลย เป็นพระเลยอะ กำลังใช้มีดของมีคมอะที่ โอ้โฮ แล้วก็ทำแบบนั้นน่ะ
ซึ่งซึ่งมันสะเทือนใจตรงนั้นตรงที่ว่ามันกลายเป็นว่าเหยื่อตรงนั้นคือเด็กน้อยๆคนหนึ่งที่ไม่รู้อะไรเลยครับ
เฮ้ย ถูก ใช่ครับ แล้วก็น้องไทม์ถ่ายทอดออกมาดีมากครับ เสียงน้องไทม์นี่คือ เสียงใส คือน่า เสียงน่าฟังอะนะครับ เข้าใจง่าย แล้วก็น้องไทม์ อ่า เล่าเรื่องได้เห็นเป็น เป็นช็อต ๆ เลยว่ามันเป็นยังไง เออ ตอนจังหวะสุดท้ายที่ ที่เขา อ่า ที่เจ้าอาวาสพาบอกว่าเดี๋ยวพาไปหลังกุฏิ โอ้โฮ ตอนนั้นผมเชื่อว่าน้องคนเนี้ยนะ พอเห็นกุ อ่า ที่เป็นเจดีย์ เป็นโกรธเจดีย์ครับ ผมว่าตอนนั้นขาสั่นทำอะไรไม่ถูกแน่นอนเลย
ใช่ครับ ใช่ซึ่งซึ่งผมเองก็มองว่าท่านเจ้าอาวาสเองก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเออเหตุการณ์มันคืออะไรยังไงบ้างตั้งแต่ที่เล่าให้ฟังครับ
อืมๆครับ
เพราะว่าพอฉันเพลเสร็จปุ๊บแกก็
เออ
ไม่ได้ถามเลยแกบอกเออให้เดินตามแกไปเลย
โอ้ย
ซึ่งแกเองก็น่าจะรู้เหตุการณ์ทั้งหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ แล้วก็ยังโชคดีครับ เรื่อง เรื่องนี้ยังมีความโชคดีตรงที่ว่า หลังจากนั้นอีก สิบ กว่าวันนะครับ ก็ไม่ได้เจอะไม่ได้เจอ ใช่ไหม
ใช่ครับไม่รู้ว่าด้วยความที่ว่า
เออไม่งั้น <chuckles>
บวชแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะไรแบบนี้ครับก็อาจจะเป็น
เออ
detail แค่ช่วงก่อนบวชช่วงนั้น
โอ้ ไม่งั้นนะ ไม่งั้นนะ ผมว่าไม่น่าจะครบ สิบห้า วันน่ะ
เออถ้าเจอผมว่าน่าจะไม่ครบครับพี่เต้
เออ <chuckles> เออ ๆ ๆ อุ๊ย อันนี้คือ
ยังไงก็ไม่ครบแน่นอนยิ่งมารู้ความจริงแล้วเนี่ย
โอ้มา ใช่ คืออย่างที่ผมบอกอะ คือถ้า ถ้าเรายังไม่รู้แล้วเราโดนหลอกไปเนี่ย เรายังพอ พอรับได้ แต่ถ้าเรารู้อยู่แล้วอะ
ใช่ครับ
แล้วมาแบบเนี้ย โอ้โฮ มันเป็นใครก็ไม่ไหวนะ เออนะครับ
คือขขนาดไม่เจออะแล้วรู้ความจริงแล้วต้องทนนอนสิบห้าคืนนะผมก็ก็หนักแล้วนะ
โอ้โฮ นอนไม่หลับหรอกครับ จิตตกแน่นอน เสียงอะไร ก๊อก ๆ แก๊ก ๆ นี่คือ คือ คือมาแน่อะนะ คิดไปหมดอยู่แล้วแหละนะครับ
ใช่ครับพี่เต้
โอเค โอ้โฮ ขอบคุณน้องไทม์มากนะที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟัง สนุกตื่นเต้นมากครับน้องไทม์ แล้วก็ตอนนี้ยังอยู่เวรอยู่
อ่าใช่ครับ
โอ้
ออกเวรพรุ่งนี้เช้าครับ
ครับ อา ยังไงก็ ถ้าเหงา ๆ ก็เปิดรายการผีฟังไปด้วยนะ เป็นเพื่อนกัน
ได้ครับก็นี่เดี๋ยวก็เปิดรายการพี่เป้ฟังต่อเลยครับ
โอ้ขอบคุณมาก แล้วก็ก่อนวางสาย น้องไทม์ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ได้เลยครับพี่เป้เหมือนกันนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งครับน้องไทม์
ครับยินดีมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ